โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมเราได้มาอยู่ในเกม Genshin นะครับผม ซึ่งพี่ไม่ได้มารีวิวหรือว่ามาเปิดกาชาหรือว่ามาทำเหี้ยอะไรกันทั้งนั้นนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดคุยเรื่อง อ่าแนวทางในช่องพี่นะครับผม อย่างแรกนะครับ คือเกมนี้นะครับค่อนข้างดีมากนะครับผมแล้วก็หนักมากนะครับผมกินสเปคแบบสุดยอดเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเกมนี้นะครับเอ่อเสียงดนตรีเนี่ยจะเพราะมากๆเลยนะครับผมคือดนตรี background เนี่ยโคตรเพราะเลยนะครับผม คือเราไม่รู้จะไปหาเกมที่ดีขนาดนี้มาจากไหนแล้วนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือพี่เล่นโดยปกติเนี่ย มันก็จะหาข้อแตกต่างได้ค่อนข้างเยอะนะ เออ เยอะมากนะครับผม ก็คือเกมเนี้ยอย่างแรกนะครับ ข้อดีเนี่ย มีเป็นสิบนะครับผม ส่วนข้อเสียนะครับ ก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับผม เรื่องบั๊กเรื่องอะไรก็นิดหน่อยนะครับ ส่วนเร็วๆนี้นะครับผมก็จะมีการ อ่าอัปเดตของ patch ด้วยนะครับผมแผนที่ใหม่จะเข้ามานะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ย พี่มองว่าสายฟรีเนี่ย เล่นได้สบายนะครับผม คือไม่ต้องไปแข่งกับใครนะครับ ในแผนที่เนี่ยมีแค่คนเดียวเนาะ ก็คือนี่แผนที่แบบใหญ่มากแล้วนะ เนี่ย โอ้โหคือใหญ่ใหญ่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ใหญ่นะ คือใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวมันจะเพิ่มมาอีกเมืองหนึ่งคือแบบ โอ้โหโทรศัพท์พี่น่าจะระเบิดไปเลยนะครับผม คือตอนเนี้ย พูดตรงๆเลยว่า เกมเนี่ย มันค่อนข้างแบบว่า สมดุลนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่ ทำคลิปมานะครับผม ก็ มันเป็นเกมแรกนะ อืม เป็นเกมแรกที่เรารู้สึกว่าเราเล่นแล้ว ไม่อยากเติม สำหรับคนอื่นเนี่ย ผมไม่รู้นะ แต่ว่า คนที่แบบรู้สึกแบบเราอยากเล่นเพื่อความบันเทิงเนี่ย ไม่ต้องไปแข่งกับใครอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือว่าอยากจะเล่นกับเพื่อนก็เล่นได้ เออ ก็ไม่ต้องไปอะไรกับใครอย่างเงี้ย ถ้าถ้าคนชอบแบบเนี้ย พี่ว่ามันโอเคนะ เออ มันตอบโจทย์เลยอะคือไม่ว่าจะเป็นอ่าตัว gameplay นะครับผมค่อนข้างดีนะครับผมสมดุลมากนะครับ ส่วนเรื่องตัว อ่า พวกกราฟิกพวกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครใช้มือถือนะครับผมที่ อ่าเป็นเรือธงนะครับผมตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะก็ปี สองพัน สิบเก้า นะครับผมก็น่าจะเล่นได้นะ <laughs> อันนี้อันนี้พูดไว้ก่อนนะ น่าจะเล่นได้นะ ส่วนคนที่ใช้ระดับมือถือกลางๆนะครับ น่าจะประมาณช่วงต้นปี ใครที่ออกโทรศัพท์ต้นปีเนี่ยเล่นได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณใช้แรมประมาณหกกิกนะครับผมพื้นที่ก็ประมาณ ห้าถึงหก กิกนะครับ คือยังไม่อัปแผนนะ คือตัวเกมเนี่ยมีระบบมากมายมหาศาลนะครับผม ก็ มาเล่นกันได้นะครับผม พี่ไม่ได้อวยนะเนี่ย คือบางอย่างเว้ย บางอย่างเนี่ยมันทำให้เราแบบ เออเขาเรียกอะไรอะเราลืมเกมที่เราติดมากๆ อย่างเช่น พี่ติด พับ จี มากเลยนะครับผม พับ จี Mobile เนี่ยคือแบบติดงอมแงมเลยอะเออ แต่ตอนนี้คือแบบเฉยๆแล้วอะกูไม่อ่อนก็ได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็อีกเกมหนึ่งก็จะเป็นเกมของอ่าที่เพิ่งออกมาใหม่ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้คือมาแรงมากก็จะเป็นทางด้านของ อ่าเกม แอล แอล Wild Rift นะครับผมโอ้โหนี่คือแบบเพิ่งเติมมาด้วยนะครับผมเติมไป สองสามพันแล้วนะครับผมแต่ ที่เติมไปก็คือไม่ได้เล่นเลยนะครับผมจริงๆเนี่ยมาตั้งแต่มารู้จักเกมนี้เนี่ยแทบจะทิ้งวันพันแมนเลยนะ คือทิ้งทุกเกมที่เคยเล่นมาเลยนะแบบมันติดติดมากเลยนะครับผม แล้วก็มีน้องๆหลายๆคนนะครับบอกว่า พี่ลองทำ stream เอ้ยไม่ใช่ดิพี่ลองทำคลิปเปิดกาชาดู คือจะเปิดกาชาทำไมอ่ะคือเราไม่มีตังค์คือเราก็เปิดทุกวันนะถ้าถ้าตังค์มันเพียงพอเราก็เปิดทุกวันนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยโอ้โหดูดิ คือมันใหญ่มากเลยนะ จริงนะ มันเป็นเกมหนึ่งที่เล่นแรกๆแล้วติด เล่นวันแรกแล้วติดเลย เออติดเลยพอเล่นแล้วพอแบบจับทางได้พอรู้เรื่องอะไรบ้างเนี่ยติดเลยนะครับผมไม่เกินสองชั่วโมงเองติดเลย เล่นไปเล่นมาเล่นจนลืมเวลาเข้าใจปะความหมายแบบเล่นจนลืมเวลาเลยอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าคนชอบเสพเนื้อเรื่องนะครับผมหรือว่าชอบดูซีรีส์พี่บอกเลยว่าเกมนี้ตอบโจทย์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องของแต่ละเมืองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเมืองลมเมืองหินนะครับผมโอ้โหตอบโจทย์มากๆนะครับผมเนื้อเรื่องแบบ เอาโหแบบเหมือนหนังอะเออเหมือนเหมือนซีรีส์ดีกว่าไม่ใช่เหมือนหนังดิเพราะหนังแล้วดูแล้วมันจบใช่ปะอันนี้มันเหมือนซีรีส์คือดูมันยังมีอีกซีซั่นหนึ่งก็คือยังมีอีกเมืองหนึ่งต่อต่อต่อกัน <laughs> คือมันเชื่อมโยงกันไงแต่อย่างเช่น เอ่อ หลายๆเมืองอย่างเงี้ยมันยังไม่ออกมาเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะต่อยังไง <laughs> ประเด็นนั่นแหละ คือเรามันทำให้เราอยากรู้นะครับผมเราก็อยากทำ quest ไปนะครับผมซึ่งตัวเกมนี้ก็มีให้ทำนะครับ แล้วก็มี puzzle มีพวกไขปริศนานะครับมีจุดที่แบบว่าเอ่อเอากล่องสมบัติไปวางตรงอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่อยากจะบอกนะครับผมว่า ถ้าใครนะครับผมไม่อยากจะเสียเวลานะครับไม่อยากจะเสียเวลาชีวิตนะครับผมอย่าโหลดมาเล่นนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่อยากมือถือระเบิดนะครับผม ก็พยายามเล่นในกราฟิกที่ต่ำนะครับผมไม่งั้นจะเป็นเหมือนพี่นะครับโทรศัพท์ระเบิดคามือไปเลยนะครับผม <laughs> คือมันดับคามือไปเลยนะครับผมคือ หนักมากนะครับพี่เล่นหนักมากนะครับเครื่องนี้เกม อาร์ โอ จี Phone สองนี่คือแบบพี่เล่นหนักสุดๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัดต่อหรืออะไรก็ช่างนะครับผม นี่ ก็จะมีน้องขอมาตลอดบอกว่า เออ คือบางครั้งอ่ะ เราอ่ะแค่อยากรู้ว่า คนที่เขามาเล่นเกมนี้ครับผมเออเขามาเล่นเกมนี้ส่วนมากเขา เขาไปรู้จักได้ยังไงอย่างเงี้ย เข้าใจความหมายไหม คือมันมีเซลฟี่ด้วยนะเกมพวกนี้มันมีเซลฟี่อยู่แล้วแหละนะครับผมนี่กดกล้องนะครับผม แล้วก็เลื่อนโอ้โหดูสิ เห็นไหม คือมันสวยมากเลยนะ เออมันสวยมาก ใครที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยคือแบบ ต้องลองเราโอ้พี่ คือทุกที่เนี่ยไปได้หมดเลยนะไม่ใช่ว่าไปไม่ได้นะเนี่ย เราไปได้หมดนะครับ แต่ว่า พี่เตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับผมพี่เคยเตือนอันนี้พูด จากความจริงนะ คือเราเล่นแล้วติดใช่ไหมเราก็ไปบอกคนที่ทำงานว่า ให้ลบเกมนี้ออกเพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันโหลดมาเล่นพร้อมพี่ซึ่งเขาอยากลองเล่นดู เออและทีเนี้ยตอนนั้นอ่ะพี่บอกว่าให้มันอ่ะกลับไปเล่น แอล แอล เหมือนเดิมซะ อย่าโหลดมาเลยเดี๋ยวจะติด อืมทุกวันนี้ งอมแงมครับ วายลิสไม่เล่นเลยเชื่อพี่นะครับผมเกมนี้แม่ง ทำลายชีวิตนะครับผมอย่าไปโหลดมันเล่น พอโหลดมันเล่นแล้วเป็นอย่างนี้อ่ะมันติด เออ <laughs> ดีนะเนี่ยยังยังไม่ก้าวแบบจมไปเลยอย่างเงี้ยถ้าจมไปเลยเนี่ยอาจจะเติมหลายหมื่นนะครับผม เติมหลายหมื่นอาจจะถึงแสนเลยก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับผมแต่ว่าการเติมมันก็ช่วยการ นักพัฒนาเกมด้วยเนาะก็จะเป็นทุน เอาไปสร้างนะครับผมไปปรับปรุงแก้ไขหรือว่าไปอัปเดตอะไรมาใหม่ๆอย่างเงี้ยให้เรา เอ่อเล่นกันนะครับผมแล้วก็โดยส่วนมากนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย คือตัวละครบางตัวละครเนี่ยมันจะมีทักษะหลายอย่าง อันนี้พี่ไม่ขอเจาะลึกนะครับผม พี่จะพูดแค่ตื้นตื้น ตื้นตื้นสำหรับคนที่อยากรู้ว่าทำไมพี่ก๊อฟไม่ทำคลิป พับจี แล้วทำไมพี่ก๊อฟไม่เล่นเกมยิงๆแล้วเหรอ ไม่ไปเล่น MOBA แล้วเหรอ ทำไมพี่ต้องมาเล่น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ซึ่งพี่พูดตรงๆว่าพี่พลาดนะครับผม พี่พลาด พลาดอย่างแรงเลยนะครับผมว่า จริงๆอ่ะเวลาพี่อ่ะ แทบไม่มีอยู่แล้วนะ เออ ก็คือทำงานเนี่ยตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับผม จริงๆอ่ะก็ไปทำงานก่อน อ่าแปดโมงอยู่แล้วเนาะ ก็ตื่นประมาณหกโมงครึ่งนะครับผมมาทำ quest อ่าราวๆครึ่งชั่วโมงนะครับ ในเกม One Punch Man เนาะ แล้วก็ไปทำงานนะครับ เลิกงานก็ดึกเลยนะครับผม บางทีก็ มีเร็วสุดก็ห้าโมงเย็นนะครับผมห้าโมงเย็นก่อนถึงบ้านก็หกโมงเย็นแล้วนะครับผม ช้าสุดก็น่าจะประมาณสามทุ่มถึงเที่ยงคืนเลยนะครับผม คือมันมันนานมากเลยนะ แล้วพี่ก็ไม่มีเวลาไปนั่งเล่นเกมกับใครต่อใครนะครับผม คือถ้าช่วงไหนว่างเนี่ย พี่ก็จะมานั่งตัดต่อ ไม่ว่าจะเป็นมือถือตัดบนมือถือบ้าง ถ้าเกมคอมก็ตัดบนคอมบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือแทบมันแทบมันไม่มีเวลาจริงๆนะครับผม คือจะบอกว่า อยากให้น้องๆเนี่ยเข้าใจว่า คลิปบางคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้ตัดมาก อาจจะไม่ได้ใส่ลูกเล่นมาก อาจจะไม่ได้ใส่พวก ซี จี พวก Sound Effect มากนะครับผม แต่ พี่บอกตรงว่าเวลาพี่มันมันแทบไม่มีจริงๆนะครับผม ที่ทำออกมาเนี่ยคือทำออกมาด้วยใจนะครับ แล้วก็อยากให้น้องๆได้รู้ได้รับรู้ด้วยว่า เออ เนี่ย ทำมาเนี่ย เพื่อให้คนที่ดูนะ โดยเฉพาะนะครับ ส่วนใครที่ request อะไรมา พี่ก็พยายามทำให้อยู่แล้วนะครับผม ถ้ามันว่างจริงนะครับ แล้วก็เกมเคนชินเนี่ย ขออีกนิดนึงสำหรับเกมนี้นะ ขออีกนิดนึงจริงๆ เกมนี้นะครับผม มันมีข้อดีอย่างหนึ่งที่ ทุกคน อันนี้บอกก่อนนะ ทุกคนต้องรู้นะครับผม เกมนี้ไม่จำเป็นต้อง เก็บเลเวลก็ได้นะ ไม่ได้หมายถึงว่าเก็บเลเวลตัวละครนะ เออ ไม่จำเป็นนะ จริง เราจะเล่นวันไหนก็ได้ครับ วันเว้นวันก็ได้ อาทิตย์หนึ่งมาเล่นครั้งหนึ่งก็ได้ มันแล้วแต่คนอยากจะเล่นนะครับผม เราจะเล่นเวลาไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเกม ที่มัน แฟร์กับทุกคนแล้วก็เล่นได้เท่าเทียมกันทุกคนอย่างเงี้ย ใครเล่นเยอะก็ได้เยอะใครเล่นน้อยก็ได้น้อย แต่ถ้าเล่นน้อยแล้วแข่งกับคนที่ได้เยอะ มันไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าแผนที่มันเป็นแผนที่ของเรา นะครับผมของมันก็ไม่หายไปไหนครับมันก็อยู่กับเรานะครับผมมันอยู่เครื่องเรานะครับผม คือ easy มากๆเลยคือเกมเนี่ย แม่งดีจัดๆเลยนะครับผมดีมากๆนะครับ ก็อยากจะบอกแค่นี้นะครับว่าอย่าโหลดมาเล่นนะครับผมถ้าไม่อยากโทรศัพท์ระเบิดนะครับผม <laughs> พูดแค่นี้ก็คงจะรู้นะ เออ ก็นะครับผมวันนี้ก็มาชี้แจงให้ฟังนะครับแล้วเนาะว่า ทำไมถึงติดเกมนี้ทำไมพี่ก๊อฟต้อง stream เกมนี้ตลอดเวลาด้วยติดจริงนะครับผมโอเคนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับด้วยการกดติดตามนะครับผม โอเคครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้ะ เจอกันครับ